พี่น้องเฮามาเบิ่งเครื่องยำมื้อนี้นะคะ ยำรวมมิตรค่ะ มีน้ำยำ มีตะไคร้ มีกุนเชียง มีหมูยอชนิดเอ็นนะคะ แล้วก็น้ำปลาแดก สองช้อนนะคะ น้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งเอาไว้ถ้าเฮ็ดแทนน้ำตาลนะคะบ่กินน้ำตาลนะคะ กินจากธรรมชาติค่ะ เรามาปรุงกันเลยค่ะหมูยอลงไปค่ะ หมูยอมีน้ำอยู่นะคะ หมูใหม่ลงไปค่ะ องุ่นแอปเปิลค่ะ สำคัญนะคะ ตะไคร้ค่ะ ค่ะ กุนเชียง ค่ะ น้ำยำลงไปนะคะ น้ำยำ น้ำยำลงไปค่ะ น้ำปลาแดกค่ะ น้ำปลาแดก อู้น่ากินค่ะ ยำรวมมิตรตะไคร้หอม มา คนให้เข้ากันค่ะ อืม น่ากินทั้งนั้นเลย เห็นแล้วก็อยากเนาะค่ะเนาะ เป็นตาแซ่บตาแซ่บ พ่อแม่พี่น้องเฮ็ดกินเด้อค่ะ อาหารควีนค่ะ อาจจะมีผลไม้บ้างเล็กน้อยนะคะเราก็ได้กินวิตามินนำกันค่ะบ่อ้วนค่ะ เป็นอาหารควีนได้กินแล้วก็บ่อ้วนนะคะ จานบักใหญ่เลยค่ะ ได้ละค่ะ อาหารวันนี้ เฮ็ดเป็นอาหารเช้าก็ได้ค่ะ อาหารแลงก็ได้ อาหารเที่ยงก็ได้ค่ะ ค่ะ พ่อแม่พี่น้อง ทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ มื้อนี้มากินข้าวนำกันอีกค่ะ มื้อนี้ยำรวมมิตรจิ้งไข่แล้วก็ยำหมูยอ แอปเปิลองุ่นที่สำคัญนะคะ กุนเชียงนะคะ ลูกสาวเอามาฝากนะคะ ลูกสาวส่งมาให้แซ่บแซ่บค่ะ เฮียงลีหุยเฮียงค่ะ นะคะ กุนเชียงเชลชวนชิม นะคะ มากินนำกันค่ะพี่น้องแซ่บๆเบิ่งใกล้ๆเนาะค่ะเนาะอุ้ย อันนี้อาหารควีนนะคะ กินแล้วบ่อ้วนค่ะ นะคะเราก็ควรจะกินอาหารที่เป็นประโยชน์บ้างนะคะ ร่างกายเราจะได้สมบูรณ์ ผิวพรรณเราก็จะได้เปล่งปลั่งนะคะ จะได้บ่เฒ่าง่ายค่ะ โอเคเนาะค่ะเนาะ โกแฮงอีกบ่กี่ปีก็ได้เงินผู้เฒ่าแล้วเด้อค่ะ นะคะ หมูยอเอ็นค่ะ หมูยอเอ็นแซ่บๆ พี่หมูถามโกแฮงอีกแล้วมื้อนี้ ว่า โก เจ้ากินผู้เดียวนี่เจ้ากินเบิดบ่จานนี่ จะฟังคำตอบบ่คะ <laughs> ก็พอสมควรอยู่เด้อค่ะแต่กินจานนี่เบิด อาจะมาตอบให้ฟังนะคะว่า โกแฮงก็กิน คือพ่อแม่พี่น้องเห็นล่ะค่ะ สุดท้ายก็เบิดคือเก่าค่ะ แซ่บๆค่ะ แซ่บเอาพอดีค่ะ ความเผ็ด กินยำยังไงกินให้โลกจำ <laughs> ต้องกินคำโตๆ มาค่ะพี่น้องกินนำกันอีกมา อืม